การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดโครงการบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทย โดยมีนายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำทีมผู้บริหารพนักงาน PEA ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ PEA ใส่ใจทุกชีวิต บริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซี ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ โดยที่ผ่านมาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ดำเนินโครงการบริจาคโลหิตมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่งมอบโลหิตมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ล้านซีซี ให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย และโรงพยาบาลประจำจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศเป็นประจำทุกปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มียอดบริจาครวมจำนวนมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านซีซี โดยนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการได้รับโลหิตในการรักษาพยาบาล อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้พนักงาน ลูกจ้าง ครอบครัวของพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และประชาชนทั่วไป มีส่วนร่วมช่วยเหลือผู้อื่น รวมถึงส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมการมีจิตสาธารณะอีกด้วย